เล่นวัดเวกก่อน
เล่นอะไรไม่รู้
เล่นเรา เราที่สี่ คืนนี้ คืนนี้สิบสี่
เอาครับตบมือครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ คณะ นะครับคณะสิงโตที่โชว์นะครับตบมือ นะครับก็ขอขอบคุณไปยังสิงโตคณะพระยาครุฑนะครับหรือว่าคุณเปียก นะครับก็เด็กโกบอ นะครับก็เด็กโกบอของเรานี่เหมือนกัน นะครับก็ขอขอบคุณไปยังคุณเปียกนะครับ